สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอบ้านมือสองนะคะ ไปตามสภาพนะคะ บนที่ดินโฉนดคุดแดงค่ะ เนื้อที่ขนาด 100 ตารางวานะคะ มีประตูเข้าออกค่ะทุกท่านมีความเป็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าติดทางสาธารณประโยชน์ค่ะ อยู่ในแหล่งของชุมชนด้วยนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะทุกท่าน ลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ยังเป็นธรรมชาติอยู่ค่ะ มีไฟฟ้าถึงหน้าแปลงนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยค่ะแปลงนี้ ตัวบ้านหลังนี้นะคะ ภายในมีพื้นที่ใช้สอย 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ติดทางสาธารณประโยชน์ อยู่ที่บ้านหนองบ่อ ตำบลเปือยใหญ่ อำเภอศิลา จังหวัดขอนแก่นค่ะ ราคา 1,490,000 บาทนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน 100 ตารางวาวิวทุ่งนาด้วยนะคะ นั่งรับลมเย็นๆโชยๆนะคะทุกท่าน สนใจติดต่อนัดชมพื้นที่หรือต้องการติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป สามารถนัดดูบ้านได้ทุกวันนะคะ แต่จะให้ดีนัดล่วงหน้าดีกว่าค่ะ ได้ไม่เสียเที่ยวเสียเวลารอกันนะคะ แอดมินก็เพียงนำเสนอให้ชมข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ